สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับ GT-Racing Channel นะ
อ่า
วันนี้เราจะพามาชมอู่และเป็นอู่ที่เรารู้จักกันมายาวนานสืบเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเนี่ยเราไปรีวิวรถ Altis ของพี่หนึ่งที่เป็นวางเครื่อง
อ่า
สอง แซด แล้วก็วางที่นี่
สเต็ป สเต็ป clean clean เลย
จบที่นี่เลยใช่ทรงรถ
อ่า clean clean
แกคือแบบเป็น Altis clean clean วางเครื่องแล้วแกทำเองทั้งหมดถ้าใครสนใจอยากทำแบบนั้นมาที่นี่ที่เดียวจบเลยผมมาทำรถที่นี่ตลอดแล้วก็ไอเต๋าด้วยตากล้องเนี้ยมาเข้าที่นี่ตลอดเนี่ยเรื่อง
อ่า
maintenance เรื่อง service มาที่นี่เป็นหลักเลยรายละเอียดชื่ออู่เขาเนี่ยอู่พรพิพัฒน์กรุ๊ปอยู่แถวพุทธมณฑลสายสี่เป็นอู่แบบว่า
Okay.
service ทั่วไปแล้วก็ detail ลึกๆก็พอทำได้นะก็ลองมาคุยแล้วกันผมทำได้หลายเคสแหละแล้วก็มีอะไรมสามสามลุงตู่ด้วยคุณไม่รู้จะเอาไปใช้อะไรคุณเอามาทำรถที่นี่แล้วคุณก็ใช้ได้เลยนะครับมสามสามที่นี่รับเดี๋ยวเข้าไปดูอู่พร้อมกันเลยแล้วกันสวัสดีครับ
อ่า อ่า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หนึ่ง อ่านี่นะ คือจริงๆน่าจะคุ้นๆเพราะว่าเพิ่งถ่ายรถแกไป อี พี ที่แล้ววันนี้ก็เลยมาพามาชมที่อู่แกที่ผมทราบมาเหมือนจริงๆเริ่มต้นแบบกับพวกแท็กซี่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่หนึ่ง
ก็จริงๆผมทำอู่แท็กซี่มาก่อนอยู่แล้วทำมาประมาณสิบสองปี
คือของเดิมก็เหมือนแบบว่า service maintenance แท็กซี่ทั่วไป
ใช่ใช่แต่ว่าหลังๆมาก็คือเริ่มทำรถป้ายดำมั่งแล้วส่วนตัวคือเป็นคนชอบแต่งรถด้วย
อ่า
Okay.
แรกเริ่มเดิมทีก็คือจะเป็นพวกแบบสามแซดเอาติดรุ่นแรกๆก็จับไปเซ็ตโบประมาณนั้น
ยุคสมัยก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็คือสอง
ใช่
แซด มาใช่ไหม
ก็ก็นั่นแหละฮะลูกรักเลยครับ
นี่นี่นี่ที่เพิ่งถ่ายไปลูกรัก ของพี่หนึ่งเองปัจจุบันที่นี่เองเนี่ยรับทำอะไรบ้างพี่
จริงๆอ่ะทำได้หมดนะตั้งแต่ลงเครื่องเทล่างหัวฉีดฟอกเกียร์
อืม
flushing เหลวทั้งระบบอ่ะทำได้หมด
อืม
ครับผมประมาณนี้ใช่ช่วงล่างทำได้หมดผ้าเบรกผ้าเบรกเจียจานมีครบหมดตอนนี้
ช่วงล่างช่วงเรื่องใช่ไหม
one stop service ไม่ต้องไปเสียเวลาลูกค้ามาปุ๊บเนี่ยอยากทำอะไรก็คือจบที่นี่ที่เดียวได้เลยตอนนี้
อืม ประมาณนั้นคนที่ไม่ต้องการไปหลายที่นะมาที่นี่ที่เดียวแล้วก็ผมเสริมนิดนึง
ใช่ ใช่ ครับผม อือฮึ
คือรถผมเอง Vios นะครับที่เคยลงไว้เดี๋ยวผมแปะไว้
อือฮึ
กับรถมันก็เคยมาทำที่นี่เหมือนกันของผมเองคือให้พี่หนึ่งประกอบเครื่องเลยนะและอุปกรณ์พวกส่วนประกอบของเทอร์โบมาจบที่นี่เลยเดินท่อเดินอะไรเดี๋ยวพี่หนึ่งเขาจัดการให้ได้หมดเลย
อือฮึ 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 ครับผม
Okay.
ของคุณมาทำอะไรอะของคุณอะ
ซ่อม
ต้อง พังนะครับ
ยกเกียร์เปลี่ยนคลัตช์อ่า
พวกยกเกียร์เหรอใช่ไหมใจแรกๆมันบ่นบอกว่าคลัตช์มันแข็งอะไรอย่างงี้นิ่มยัง
อืม
นิ่มแล้ว
มาทำที่นี่ใช่ไหม
อ่า
อ่า
ชอบใจชอบใจ
เออคือ
รถบ้านหวานเย็น
คือมาเหยียบคลัตช์รถพี่หนึ่งสุดท้ายเดือดร้อนเลยอยู่ไม่ได้เลยต้องมาเปลี่ยนคลัตช์
ต้องมาเปลี่ยน
โอเควันนี้นะเดี๋ยวจะให้พี่หนึ่งเนี่ยพาชมอู่เลยว่าอู่แกเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรรับทำอะไรบ้างแล้วก็เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าที่นี่รับมสามสามด้วย
ได้ ใช่เราชนะได้หมด
ใช่ เราเราชนะด้วยเหรอพี่
ได้ครับผม
โอเคนะใครสนใจก็เข้ามาได้อยู่แถว
อ่าพุทธมณฑลสายหนึ่งบางแค
เดี๋ยวผมแปะแปะเฟซอู่ไว้ให้แล้วกันอ่า
อือฮึใช่
มีผลงานลองไปดูแล้วกันใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา
ครับผม
เป็นพวกระบบหัวฉีดนะจริงๆที่นี่ก็แบบรับล้าง test หัวฉีดใช่ไหม
อือฮึใช่ตัวนี้ S N U สามแสนกว่า ได้ทั้งหัวฉีดธรรมดาแล้วก็พวกหัวฉีดฉีดตรงพวก direct ทั้งหลายแหละ
ครับ
ครับผมตัวนี้โอเคมากคือแบบมันแม่นยำอ่ะมันมีความเที่ยงครับผมตัวนี้ไฮไลท์เลย
อือฮึ อือฮึ มีความเที่ยงบ่ายไม่ทำเลยเหรอพี่ทำแค่เที่ยง
โอ้เอาแค่เที่ยงพอ
เอาเหรอ ไอ้ตัวนี้ก็คือเครื่องล้างแล้วก็
ครับผม
test ในตัวเลยใช่ไหม
ใช่ล้างเทในตัวเลยครับผมนอกจากเครื่องเทล้างหัวฉีดก็ไล่น้ำมันเบรก
อ๋อ
อ่าคือคือตัวนี้ มันถามว่ามันดียังไงคือหนึ่ง เราไม่ต้องไปย้ำรถลูกค้า
อืมอืม
ถูกไหมปกติทั่วๆไปเขาไล่อ่ะเขาจะมีกระบอกไปดูดที่ตัวล้อตัวนั้นอ่ะมันจะมีอากาศแต่ตัวเนี้ยมันจะดันน้ำมันใหม่เข้าไปแทนที่น้ำมันเก่า
อือฮึ
โดยที่มันไม่มีฟองอากาศจบงานโดยที่เราไม่ต้องไปย้ำรถลูกค้าตัวเนี้ยมันจะมีอะแดปเตอร์ผมให้ดูอะแดปเตอร์มันมีหลายแบบมากสำหรับรถหลายๆยี่ห้อก็คือส่วนมากจะรองรับรถญี่ปุ่นอ่ะแน่ๆละรองรับหมดใช่เราไม่ต้องไปยุ่งกับข้างหน้าเราเราเซตระบบเสร็จปุ๊บขึ้นห้อยไล่เอาน้ำมันที่เราเอาได้เลยจบื
อ่าฮะ อ๋อ อ ม
ใช่จากสีเก่ากลายเป็นสีใหม่จบเลยแค่นั้นครับผม
อืมแล้วก็เมื่อกี้มาเรื่องของเหลวก็จะเห็น บนชั้นนะครับอืม
ก็ผมเป็นตัวแทน Liqui Moly โดยตรงใช่ลูกค้าที่สนใจน้ำมันเครื่องตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าดีแน่นอน
อือฮึ
ใช่พอสองแรกผมเองผมใช้ตัวนี้
เอ่อเป็นตัว
เออเป็นเอ่อ
ท็อปท็อปเทค
Top Tech สี่พันสองร้อย ห้า ดับเบิลยู สามสิบ เป็น long life ก็มีอะไรมีทุกอย่างผ้าบงผ้าเบรกหัวเทียน เอ็น จี เค อันนี้ผมก็เป็นคนขายเองละไม่ได้ผ่านใครครับผมใช่เบื้องต้นก็คือหลักๆก็จะมีประมาณนี้แล้วก็มีเครื่องฝัด อือฮึ
อันนี้คือเครื่องอะไรพี่
ก็ เครื่องฝัดน้ำมันเกียร์ ก็คือเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์เต็มระบบก็ได้
อ๋อ อือฮึ
ครับผมประมาณนั้นก็แล้วแต่งานบางงานอาจจะใช้เครื่องตัวนู้นบางงานใช้เครื่องตัวนี้ก็แล้วแต่
เป็นเป็นเครื่องฝัดเกียร์ทั้งคู่ใช่ไหมพี่
ใช่ทั้งคู่ครับผมแล้วก็ปัญหาเรื่องช่วงล่างที่ลูกค้าไปทำมาหลายที่แล้วแบบอาจจะไม่จบ
อือฮึ
ก็ผมรับจบให้ครับผม
อืมติดแก๊สก็ทำได้นะผมมาติดแก๊สที่นี่ ทำทำได้ทุกอย่างผมว่าแล้วก็จริงๆทีมช่างเองอ่ะผมว่าทีมช่างเองเขาก็มีฝีมือนะแล้วก็ผมบอกเลยว่าที่เนี่ยราคาคุยกันได้ค่อนข้างดีค่อนข้างดีแล้วก็มีห้องเป็นห้องรับแขกใช่ไหม
ครับผม ครับผม เป็นห้องรับห้องรับรองใช่
อ๋อที่ผมแนะนำช่างไปนะ
อืม
คุณดูทีมงานครับรถคันเดียวรุมมันยี่สิบกว่าคนน่ะมันจะไม่เสร็จได้ไงครับ
คันนี้ลากมาจากศาลายา
หรอคันนี้ทำอะไรพี่
หม้อน้ำแตก
น้ำแตก
ใช่
โอ้โหนี่ทีมงานคุณภาพนะครับทำได้ทุกอย่างผมบอกเลย <laughs> นั่นพลรถยกนะที่อยู่ที่ล้อผมจำได้เป็นคนยกรถนะครับคนนั้นเออนี่นี่คน
รู้รู้รู้สึกว่าไปยกทั้งสองคนแล้วนะ
อ่าเป็นเป็นพลยกรถนะครับ อยู่ที่ไหนเขาก็ไปยกให้ได้ครับในประเทศไทย
โอ้ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น <laughs> โอเค
เอาไม่ถึงเหรอ แล้วก็นี่นะไอห้องห้องรับแขกที่เมื่อกี้
ลองไปดูลองไปดูห้องรับแขกก่อนลูกค้าจะได้แบบนั่งรอแบบสบายๆมีแอร์เย็นมี
อ่า
ทีวีดูมี Wi-Fi มี Netflix
ก็จะจะจบปัญหาเรื่อง เอ่อท่านผู้อำนวยการมาหน้าบูดหน้าบึ้งนะครับ มารออากาศร้อนๆ เข้าห้องนี้นะคุณดูจบเลยแอร์เย็นเย็นเอาหนาวเลยใช่ไหมครับ
หนาวครับ หนาวเปิดแรงอย่างเดียวครับผม
นี่ครับ มีหนังให้ดูไหมพี่
มีมี
มีแต่เปิดเอาเอง อ๋อนี่จอเริ่มเลย
Netflix มีอะไรครบหมดใช่น้ำดื่มน้ำดื่มมีครบ
Okay.
พูดถึงน้ำดื่ม
คอมพิวเตอร์เล่นได้พี่
เล่นได้เหรอพี่
เล่นได้ครับผมอนุญาตให้เล่นได้เลยสบาย
ต่อเปล่า เหรอโอเค นี่ครับมีน้ำดื่มจริงๆไม่ได้โม้ครับจะกินให้ดูด้วย แล้วก็นี่ครับขนมขนมพร้อม
ๆมีมีจริงๆมี
ที่รูดบัตรด้วย
จริงๆมีโมโมมาม่านะมีครบหมด
เหรอ
ใช่ แล้วก็มีเครื่องเจียร์
เกียร์จานเบรกเหรอพี่ตัวไหนพี่
ใช่ครับผมตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
อือฮึ
ก็คือเสียบเสียบเสียบเข้าไป
แต่ ใช่ก็คือเจียร์สองด้านเป็นใบมีดครับผม
และตัวนี้เนี่ยอ่า
อันนี้ก็คือรถเก๋งกระบะที่แบบไม่ใช่จานแต่งอ่ะตัวนี้ได้หมดแต่ถ้าจานแต่งก็ต้องมีอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ๋อ ใช่ป่ะคือ
ก็อนาคตอนาคต
ไอ้พวกช้อร่องอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่อนาคตอนาคตเอาลงแน่นอนไอ้ตัวนี้เครื่องถ่วงเครื่องถอดมีครบ
อันนี้คือ อันนี้เครื่องอะไรอ่ะ
เครื่องถ่วง
ถ่วงล้ออย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม อันนี้มันมีตั้งแต่สมัยทำแท็กซี่แล้วแหละเพราะว่าเราครบวงจรเราก็
อ๋อ อืมอืม
เปลี่ยนที่เราแล้วก็จบที่เราแค่นั้นเอง
อืมเครื่องถอดยางอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ถอดยางถ่วงล้อโอเคมีอะไรไหมพี่มีอะไรให้เยี่ยมชมอีกไหม
ไม่มีอะไรก็มีเนี่ยรถลูกน้องก็เออแล้วรถผมทุกคันผมไม่ซื้อป้ายแดงมาทำนะ
อืม
อดีตแท็กซี่ทั้งนั้น
อ๋อ
ใช่ทุกคันนี่คือผ่านมือแต่งผมมาหมดแล้ว
อืม
ใช่อันนี้ก็ลูกน้องเขาก็ขายเข้าไปให้เขาไปดูแลกันต่อ
คือคือ คือเหมือนแบบพวกแท็กซี่ปลดปลดแล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ก็มาทำ
แล้ว
โอ้ทำไปแต่ละคันก็โอ้ยหมดไปเยอะมาก
เหรอ
ใช่หมดเยอะมาก
ไอ้แท็กซี่จริงๆมันมีเวลาอยู่ใช่ไหมพี่หนึ่งว่ามันมันสามารถไปวิ่งแท็กซี่
เก้าปี
วิ่งได้เก้าปี
ใช่เก้าปีแต่ตอนนี้เขาขยายไปสิบสอง
หลังจาก อ่าฮะ
ใช่ค่ะขยายไปสิบสองแต่เราว่าพูดถึงเก้าปีดีกว่าเก้าปีมาก็
เออ
สภาพดีๆมันก็มีแต่ก็โอ้โหทำเยอะ
เออ แต่เก้าปีหลังจากนี้คือห้ามขับแท็กซี่แล้วเงี้ยเหรอ
ใช่
โอเคโอเคจริงๆก็เป็นเรื่องกฎหมายเลยใช่ไหมว่าแท็กซี่เก้าปีปลดแล้วพี่ก็ไปจับเอามาทำอืมอืมอืมอ๋อเพราะว่าพี่
นั่นแหละประมาณนั้น อือฮึใช่ ก็เป็นรถตัวเองนี่แหละ ใช่ ก็คัดมาแล้วก็มาทำ
ปล่อยให้เขาเช่าแท็กซี่อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
เอานะถ้าคนขับแท็กซี่ <laughs> ไม่มีรถที่นี่มีให้เช่า
เนี่ย ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเสาอะสิบสองปีอะ
คันนี้เหรอ
ตอนนี้มันคงแบบสิบหกสิบเจ็ดปีละ
เฮ้ยคันนี้ก็สองแซดเหรอพี่หนึ่ง
ใช่
มีแก๊สด้วย
เอออันนี้ของลูกน้องเขาผมคันนี้ติดมาหลายปีแล้วสี่ห้าปีแล้ว
นี่แก๊ส อืมเครื่องตัวนี้วางมานานยังพี่หนึ่ง
โอ้ยนานแล้ว นานมาก
ก็ไม่พัง
ไม่พัง
เนาะ เอ็น เอ อ่ะดีอ่ะ
ใช่ เอ็น เอ เดิมๆเลย
เอ้ยแล้วแล้วไอ้สองแซดมันมีปัญหาเรื่องปั๊มนะพี่หนึ่งเจอบ้างไหม
ก็มีนะ
ปั๊มแตกอะนะ
เสียนันไง
เจอนั่นเหรอนั่นมันไอ้ไอ้อันนั้นพูดพูดไม่ได้พี่มันไม่ใช่คนขับธรรมดา
คือถ้าอะไรที่ให้นันขับแล้วมันอยู่ได้ผมว่าแม่งอึดสุดละ ใช่ อยากทดสอบความทน
เออ
ใช่นี่ผมว่าจะให้นันเอาของผมไปขับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องติดออยเกียร์ไอออยน้ำมันเครื่องก่อน
โอเคไอ้นันนี่เป็นรุ่นน้องผมเองนะอยู่ในแก๊ง
เออ
คือมันขับมันขับแบบว่าจนชาร์ปละลายอะล่าสุดมันไปขับอุณหภูมิร้อยสามสิบมันไม่ยก
ใช่ก็เรียบร้อยไป
ชาร์ปละลาย เออทีนี้
ก็เอามายกเครื่องเหมือนกันเหมือนเดิม
เออ ทีนี้ใช้มันเป็นมาตรฐานเลยว่าถ้าทนมือได้ก็แปลว่าไปต่อ
Okay.
นี่นะส่วนใหญ่จะเป็นรถอัลติสหมดเลย
ใช่เอาติดหมดเลย
ที่ปลดนี่
ถ้าพี่ๆเพื่อนๆนะใช้เอาติดอะมาทำได้เลยนะ
อืม
จริงๆแม่งเป็นอะไรที่ถนัดทำอยู่แล้วอะครับผม
อืม
แล้วจบให้ด้วย
อืม
พวกเอาติดอะเจอประจำครับผม
อะไรนี่แทบมีเสกเลยเข้ามาเดี๋ยวหาให้ได้เลยเดี๋ยวนั้นเลย
ผมว่ามันมันมันมีเลยแหละใช่เอาติดทุกรุ่นอะได้หมด
อืม นี่คือชอบมากนะอู่เนี้ย
ใช่
จะหยุดไม่ค่อยตรงกับเพื่อนคือช่วงที่คุณคิดว่าคุณจะเดือดร้อนนะ
อือฮึ
ที่นี่ไม่หยุดเขาจะไปแอบหยุดหลังๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งคุณสบายไปเลย
ครับผม ไม่นะแต่ส่วนใหญ่เราไม่ไม่หยุดนะผมไม่เคยหยุดเลยเพราะว่าจริงๆผมก็เป็นอู่แท็กซี่มันยังไงก็ต้องเปิดยี่สิบสี่แต่ช่วงนี้ก็จะเปิดแค่เฉพาะกลางวันกลางคืนก็ไม่ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่างานมันเยอะ
ไม่หยุดเลย อ๋อ อืม ได้พี่โอเคงั้นก็ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับที่ให้เรามารีวิวนะ
ครับผมประมาณนั้น ได้ขอบคุณครับ ครับผมสวัสดีครับครับผม
โอเคโอเคงั้นก็เดี๋ยวใครชื่นชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เราด้วยไปกดไลค์เพจพี่หนึ่งเขาด้วยอู่พรพิพัฒน์กรุ๊ป
ครับผมอู่พรพิพัฒน์กรุ๊ป
โอเคบ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันสวัสดีคร
เฟซบุ๊ก ครับผมสวัสดีคัรับครับผม
บ